กูไปทางใต้ไหม พี่บางเสียบอยู่ทางใต้กูเห็นแต่หัวสวอยคือคือได้ปะเสียบจับใส่เกือบได้เด้อหั่น
เจียบได้ถ้ามัน คือการเจียบคือการเจียบได้อยู่ต่างหาก
ไม่ใช่พวกนี้เนาะ เฮ็ดหนาที่แท้มาเลยเด้อ
ซื้อมาตั้งแพงอยู่สานบ่ได้
มันใช่ประเด็นนี้
สัวคัก
แล้วจะมาเราจะมาเอาไปเปลี่ยนมา
อืม อยู่อั่นหน้าทางเข้าทางเข้าตลาดจอมเกต เลย
เว้าพื้นเราในไหลในแม่ยามไหล
เออกำลังกินอยู่
เว้าเรื่องเราศาสตร์แบบนี้ล่ะ ที่เว้าพื้นเราอยู่
ครับ ครับครับ
เว้าเรื่องผู้เฒ่าแล้วว่าบ่ระบุชื่อดอกเว้าเรื่องผู้เฒ่าได้ไอโฟน
เออ
อีหลีอย่างเลยไปบน ปุ่มอันนั้นอยู่ไสปุ่มอันนี้อยู่ไส
ซื้อ iPhone ใหม่ใหม่จักทางใดไปทางไหนบัดนี้ ก็ใช้แต่ Android เนาะ เปลี่ยนทางอยู่รูปบ่ได้รวยๆอยู่ก็ยังเซยอยู่เนาะ
ตอน
ปุ่มอันนั้น
สิปิดก็ปิดบ่ได้จักสิออกไปทางไหนบ่มีทางออกบัดนี้
ตอนใช้ iPhone สิบเอ็ดแรกๆคือกัน
อืม
ใช้บ่เป็น
จนว่าว่า ฝึกเอามาแต่อันเก่ามันแล้วซะบ่
ว่าที่แรกก็ว่า
ไปเอาเครื่องเก่ากูมาได้แล้ว ก็มา
ไอโฟนนี่มันเริ่มออกจาก iPhone หนึ่งเลยบ่ แม่นบ่
บ่บ่บ่
iPhone หนึ่ง
ที่ห้องหัวใจคือ iPhone สี่เนาะอันแรกๆคือ
บ่ อืม
iPhone สี่
มันจะเป็นเหมือน iPod นะ
เออเออช่วงช่วงนั้นเขาเรียนอยู่
iPhone สี่เนี่ยเทียบแล้ว
เป็นเครื่องน้อยๆนะ
โอ้
iPod
อันนี้มันทางย้อนสอนได้
ได้
เพราะว่าตอนนั้นหมู่ใช้ตอนเรียนมัธยม